อย่างเงี้ย สัปดาห์แรกอาจารย์คงคงไม่ให้แบบฝึกหัดอะไรมากมายเนาะ เพราะเป็นสัปดาห์แรกนะครับกระตุ้น ความกระตือรือร้นนิดหน่อยก่อนนะ <laughs> โอเคนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับตัวเชิงของตอประตัก ก็จะเหมือนกันประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเขียนอยู่ข้างใต้เท่านั้นเอง นะครับ นักศึกษาก็สังเกตนะครับ พอมันโท ตัวเต็มกับตัวเชิงเหมือนกัน เห็นไหมบางตัวก็เหมือนกัน เขียนเหมือนกันได้นะแต่ว่าฟอนต์ ฟอนต์เนี่ยบางทีเนี่ยเขียนไม่ค่อยจะเหมือนกันแต่เขียนเหมือนกันตัวเต็มกับตัวเชิงเนี่ยตัวเชิงเขียนอยู่ใต้ตัวเต็มนั่นเองที่บอก อะพอผู้เฒ่า เหมือนกันตาหางขึ้นไปเสมอ เส้นบรรทัด เห็นไหมครับเนี่ย เส้นบรรทัด หางขึ้นไปเสมอ อะ นอเนนเหมือนกันทุกประการ แต่ในฟอนต์ <laughs> มันกลายเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเงี้ยนะครับแต่เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันได้ นะครับเหมือนกันเนี่ย บางตัวก็เหมือนกันตัวเต็มกับตัวเชิง บางตัวก็คล้ายกัน แต่ว่ามีหาง อย่างเงี้ยนะครับบางตัวก็ดูประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเต็ม ตามตามที่อาจารย์อธิบายแล้วกัน ก็ให้นักศึกษา ฝึกเขียนในแบบฝึกหัดแล้วก็สังเกตไปด้วย นะครับ วรรคตะ นะครับตัวเชิงเห็นไหมครับ อะแล้วให้นักศึกษาไปสังเกตนะครับว่า ตอเต่า กับคอควายมันต่างกันตรงไหนอ่าลองกลับไปดูสิ เพราะบางตัวมันจะคล้ายกัน อ่านี่คอควายนะเขียนอย่างนี้นะ อ่าตั้งสามมีแบบฝึกหัดแล้วก็ดูนะครับแล้วก็มาดูต่อเต่า คำถามคือ ไม่เหมือนกันตรงไหนครับ ไม่เหมือนกันตรงไหน อ่านี่ต่อเต่า ตอบได้ไหมครับ อ่าท่านที่มีแบบฝึกหัดแล้วลองดูสิครับว่าต่างกันตรงไหนครับ มีมีท่านใดจะตอบไหมครับ ว่าคอควายกับตอเต่าต่างกันตรงไหนครับ
ตรงหัวหรือเปล่าครับอาจารย์
หัวหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่าถูกต้อง
หัวเข้าในแล้วออกนอก
ถูกต้องถูกต้องนี่ตรงหัวเนี่ย สังเกตดูแล้วกัน ต่างกันนิดนึง นะครับทั้งตัวเต็มตัวเชิง เห็นไหม ตัวเชิงก็เหมือนคอควายนะแปลว่าหัวมันขมวดเข้าไปข้างในมากกว่านะครับแล้วก็ไม่มีศก อย่างที่ว่านะครับข้างบนเนี่ยเรียกว่าศก ที่แปลว่ามวยผม นะครับ ถอถุง ก็ต้องเขียนตวัดกลับอย่างนี้ นะครับ ทอทหารนี่ตัวเชิงเป็นอย่างนี้ ทอธงเป็นอย่างนี้ นะครับก็พยายามจำ นะครับ นอหนู นะสังนักศึกษาสังเกตนะครับ ตัวเชิงเนี่ย ดูเหมือนกับจะเป็นครึ่งหนึ่ง แต่ว่า ตรงนี้จะเป็นขมวด เห็นไหมครับ ตรงตัวเชิงเนี่ยจะเป็นขมวด คล้ายกันจริงๆแต่ว่าไม่เหมือน วรรคปะ นะครับ ตัวเชิงเรานึกถึงฝอฝาไว้ก็ได้ว่ามันคล้ายฝอฝาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ผอผึ้ง ก็คล้าย คล้ายกับครึ่งหนึ่งแต่ไม่เหมือน คล้ายครึ่งหนึ่งแต่ไม่เหมือน อย่างเงี้ยนะครับ พยายามสังเกตว่ามันต่างกันตรงไหน อ่านี่เห็นไหมครับ จอจานพอพาน ตัวเชิงแล้วก็วอแหวนไปดูวอแหวน เห็นไหมเหมือนกันทุกประการ จอพอวอ สามตัวนี้ตัวเชิงจะเหมือนกัน นะครับให้รับทราบว่าเหมือนกันไว้ก่อน นะครับ ส่วนพอสำเภา ตัวเชิงเขียนไว้ใต้แต่ไม่มีศก เหมือนกอไก่คอควายตอเต่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเชิงก็เอาศกออกไป นะครับ มอม้า มอม้านี่ใช้เยอะนะมอม้ากับ ปอปลาคล้ายกันแต่มอม้ามีขีด มีขีดค่อมตรงกลางเพิ่มเห็นไหมครับคล้ายกัน อ่ามอม้านี่ก็ใช้เยอะ เช่นคำว่านะโมเงี้ยนะ จอจานพอพานวอแหวนตัวเชิงเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่ง ที่จะแปลกประหลาด นะครับ ตัวเชิงรอเรือเนี่ยจะเขียนไว้อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย นะครับแล้วเขียนได้สองแบบจะยาวขึ้นไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง แต่ว่า เหลือสองนาทีนะครับเดี๋ยวเกินไปนิดหน่อยได้เพราะว่าเราเริ่มเรียนกัน ช้าไปสองสามนาที นะครับ โอเคนะครับอ่ะหอหีบตัวเต็มกับตัวเชิงเหมือนกันทุกประการ เหมือนกัน รอจุฬาไม่มีตัวเชิง แล้วก็ค่อนข้างเขียนยาก นะครับ ออ่าง ตัวเต็มกับตัวเชิง ตัวเชิงเนี่ยคล้ายกับจอจานพอพานวอแหวนแต่ว่ามีตวัดออกเห็นไหมครับ เนี่ยบางทีเราเอ๊ะมันเหมือนกันมันต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ย นะครับเอาไว้เป็นข้อสังเกต จุดที่ต่างกัน อ่ะอันนี้เอาไว้ก่อนละกัน อันนี้ แบบฝึกหัดในส่วนเพิ่มเติมคือตรงนี้ครับ ตั้งแต่หน้า ยี่สิบหกเนี่ยแหละนะครับ เขียนไปทุกตัวแล้วครับตัวเต็มกับตัวเชิง เขียนทีละ แถวก็ได้นะไม่ใช่เขียนทีเดียวหมด ว่าให้ไปเยอะให้ฝึก วันละแถว กอไก่แถวหนึ่งทั้งตัวเต็มตัวเชิงขอไข่แถวหนึ่งคอควายแถวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ มีเวลาเมื่อไหร่ก็ค่อยฝึก นะครับ โอเคนะครับก็สัปดาห์แรก นะครับนักศึกษาได้เรียน เรื่องของ ภาษาบาลี นะครับการเขียน การอ่านแล้วก็ แบบฝึกหัดในห้องเรียนแล้วก็การบ้าน ส่วนอักขระขอมนะครับได้เรียน ถึงเรื่อง สระซึ่งมีสระลอยสระจม พยัญชนะนะครับก็มีตัวเต็มกับตัวเชิงแล้วก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ก็ให้นักศึกษาฝึกเขียนอักขระขอมนะครับวันละเล็กวันละน้อยนะครับไม่ต้องรีบ นะครับไม่ต้องรีบให้หมดเร็ว <laughs> หรือว่าถ้านักศึกษา โอ้อยากจะฝึกให้มากกว่านี้เดี๋ยวอาจารย์จะ ส่ง นะครับส่งไฟล์เฉพาะที่เป็นอักขระนี่แหละเพิ่มไปให้แล้วนักศึกษา ไปให้เขาปริ้นก็ได้แล้วก็จะถ่ายกี่ชุดก็ได้นะครับ อยากจะฝึกให้มากๆก็ยอมได้ครับจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปละกันนะครับท่านใดประสงค์จะไป ไปปริ้นไปทำเพิ่ม ก็สามารถทำได้นะครับเฉพาะอักขระขอมไว้ฝึกนะครับ โอเค ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับในสัปดาห์แรก นักศึกษาท่านใดมีคำถามประการใดบ้างไหมครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรียนทั้งหลักสูตรแล้วก็ทั้งเนื้อหาที่เรียนมีบ้างไหมครับ หรือว่าจะต้องไปทบทวนจาก วิดีโอย้อนหลังก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยว จบจาก ชั่วโมงเรียนแล้วอาจารย์จะอัปโหลด เข้าไปที่กลุ่ม Facebook นักศึกษาก็เข้าไปดูย้อนหลังในกลุ่ม Facebook ได้ นะครับ ครับถ้าไม่มีคำถามนะครับในสัปดาห์แรกนี้นะครับ อาจารย์สิทธาก็ ลานักศึกษาไปก่อนนะครับ ขอให้นักศึกษาทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ